เสี่ยคะขอรถเก๋งเล็กๆไว้ใช้ในครอบครัวหน่อยค่ะ
หารถเก๋งน้อยๆไปใส่ในครอบครัวเนาะ
ครับ
เอาปีใหม่บอ
ปีใหม่
เอาพ่อผ่อนพ่อประมาณเนาะบอแพงหลายเนาะ
ผ่อน ผ่อนถือพร้อม
ผ่อนถูกเนาะเอามอเตอร์ไซค์น้ำบอ
เอา
เอาตามเสี่ยยะมาตามเสี่ยยะมามีแนะนำครับรถคันนี้เขามาใหม่ครับสีดำๆขึมๆเหมาะกับการอ่าเขาเรียกว่าคนหักครอบครัวดูแลครอบครัวกับประมาณนี้ครับสีสีนี่สีดีเป็นสีดำมงคลสีดำร่ำรวยสีดำโชคลาภครับเอาไปผ่อน หกพัน บาทจ้ะตัวนี้ New Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เจ เด้อเป็นตัว J ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้ภายในสวยบางเดิมรถรับประกันเลยไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาและก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับชุดแต่งสปอยเลอร์หลังชุดระบบรางน้ำฝนนะครับมีมาพร้อมชุดแต่งท่อคู่โอ้โห สวยงามนะแต่ว่ารถเครื่องเดิมรถเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำนะสังเกตหัวนงหัวน็อตครับนี่เดิมหมดรถไม่เคยติดแก๊สนะครับนะต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับอันนี้อ่าก็เพิ่งทราบมาอีกทีหนึ่งเหมือนกันพี่น้องครับรถติดแก๊สนะครับตอนนี้ธนาคารเขาไม่ได้รับพิจารณาแล้วฉะนั้นถ้าจะไปติดแก๊สเพื่อการใช้งานคิดดีๆว่าตอนเวลาเราขายอะครับมันจะต้องขาดทุนเยอะเลยนะบางที่บางเต็นท์เขารับ บางที่บางเต็นท์เขาไม่รับแล้วนะเพราะว่ามันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ธนาคารไม่รับพิจารณาเพราะเขามองไปว่าการติดแก๊สมันทำให้เครื่องยนต์มันหลวมนะพี่น้องนะไฟแนนซ์เขาเลยไม่รับพิจารณาฉะนั้นเวลาพี่น้องคิดว่าพี่น้องสิไปติดแก๊สเพื่อให้มันประหยัดนะครับนะทุกมือนี่ต้องบอกตามตรงบัวสิเป็นแก๊ส แอล พี จี หรืออย่างต่างๆเลยนะ น้ำมงน้ำมันเลยนะต้องบอกจังสี่แพงแพงหมดค่าครองชีพสามร้อยบาทค่าใช้จ่ายแปดร้อยบาทต่อวันนะครับอู้เครียด เครียดเลยฟังเราเครียดเลยบอกฟังเราเครียดนะครับก็ขอให้สู้ๆครับเอาเอาธรรมะเข้าหัวใจครับเอาธรรมะเข้าหัวใจคือจังเสี่ยยะชีวิตเจ้ากสิดีนะเลขไม้ห้าหมื่นโลนะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับ
ครับ
รถสวยบางเดิมไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำเอามอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงไปหนึ่งคันรถคันนี้งามบอ
งามครับ
ชุดแต่งมันรอบคันเหรอเนาะเอาแม็กใหม่ยางใหม่ไปอีกหนึ่งชุดเสี่ยยะดูแลให้ครับเอาเบิ้งห้องเครื่อง
ครับ
ห้องเครื่องเดิมๆครับหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้าฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวพร้อมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านป๋ายะจัดให้ เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้แถมฟรีมอเตอร์ไซค์ให้หนึ่งคันแถมฟรีแม็กไม้ยางไม้หนึ่งชุดเสี่ยยะจัดให้เด้อจ้า แก้ว